นอ่ะ
นี่ไงติ๊บในในนี่เสื้อดำนี่ไง จำไม่ได้หรือไงตี
ไม่มันมันมันนานแล้วนี่
คือน้องนุ่งจำไม่ได้เอออย่างว่าแหละเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน
มันนานมันก็ต้องฟังเสียงอย่างว่าบอกว่าจำได้ว่าตีฟตีฟไหนเนี่ยตัวอ้วรู้แต่ถ้าต้องฟังเสียงว่าจะได้รู้ว่าเอออ๋อคนนี้นี่เอง
แก่แล้วจำไม่ได้หรอ
คนนี้เสียงไง
เออแก่แล้วเฮีย
เอออากูจะให้ตังค์เออไม่ให้ละ
เฮ้ยหนุ่ม
คนนี้เหรอ
ยังหนุ่มยังแน่น
เดี๋ยวพูดดีๆดิอย่าได้ตังค์
ยังหนุ่มยังแน่นนะ
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มตีฟมึงใช่ไหม ที่มาจีบลูกสาววะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพูดผิดพูดใหม่
เฮ้ยผู้หญิงจีบไม่ผู้หญิงมาจีบหรือเปล่า
จีบน้องผมฮะ
เอาดีๆไม่ไม่ลูกหัวบอกลูกหัวบอกว่าตีฟเนี่ย
จีบใครเตี๋ยก็รู้จีบใคร
ลูกสาวว่าไม่จีบคนอื่นนะ
เน่เน่เชื่อลูกไปหมด
บอกให้
เข้าข้าง
มันจะได้ดีไหมเชื่อลูกไปหมดไม่คิดว่าลูกโกหกบ้างหรือไง ผมเคยด่าตีหรอถามดิอ่ะผมเคยด่าหรอผมกิ้งก่า
ไหนๆก็พูดไปแล้ว
ให้เตี่ยฟังไปแล้วว่าเกียร์ด่าเตี่ยว่าจิ้งเหลนเขียวกับผัวกิ้งก่า
ใครผมเคยด่าหรออ่ะอยู่กันมาผมเคยพูดหรอ
อืมนั่นไง
ต่อต่อหน้าไม่เคยเลยใช่ป่ะพี่
อ่ะอาตี
รับหลังอีกอย่างใช่ไหม
ผมเคยพูด
รับหลังก็ว่าไปอย่าง
ไม่ผมเคยพูดหรือไง
เอาดีๆลูกรักเอาใครจีบใครก่อนเอาป้าจะได้เคลียร์สถานการณ์ถูก
ถามเขาดีกว่า
ป้าได้ข่มถูก
ผม
ให้เขาพูดเองดีกว่า
เออมึงเป็นแมนหน่อยดิ
เสียจัด
อีเหี้ยผู้หญิงเขาเสียหายนะมึงอย่าเอาเขามาเป็นคงเป็นแฟนมึงจีบเขามึงแค่พูดมันต้องอย่างนี้
อาตีไม่คิดว่าน้องผมเสียหายไง
ยุคนี้มันยุคสมัยไหนแล้วเขาจะชอบคอกันเนี่ยมันแค่บอกผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็รู้แล้วแค่นั้นแหละ
ครับพี่เกียร์ผมเป็นคนจีบครับพี่
เออ กี่เดือนละว่าไป
ถ้าจีบ
ท้องใช่ไหมหมายถึงท้องใช่ปะ
ถ้าจีบสี่เดือนครับ
หมายถึงท้อง
เดือนแล้วครับ
เออแล้วท้องกี่เดือนละ
แล้วเป็นแฟนกันยังตอนเนี้ย
ยังไม่ได้เป็นเลยครับ
แล้วจะเป็นตอนไหน อืม
ไอ้เหี้ยคุยเองแล้วไอ้สัตว์สภาพเนี้ย
อันนี้ถ้าออกออกทรงหา
เอาเอานั่งทำไม
หาผัวให้ให้ลูกแล้วเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับ
เออกูก็นึกว่ามาทรงห่วงลูกไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
ต้องชัดเจนดิมันก็ต้องชัดเจนสิมึงจีบกันมาตั้งหกเดือนแล้วมึงรู้
ลูก อันนี้ลูกลูกไข่ไม่ค่อยออกหรือเปล่าครับ ดูดูดูแบบลุกมากเลยอะพ่อพ่อตา
คนเราคนเรา
เอาไปไหว้มาดีทำไมเนี่ย
คนเราเขาไอ้นี่ไง
ถึงอะไรแวน
อาเลม
ไอพี่มีเงินไหมเนี่ยพี่มีเงินไหมเนี่ย
เอาเอาไง จะบอกได้ยังมีกำหนดการมีกำหนดการไหมเนี่ย
ไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว
ก็ยังยังไม่ใช่ถึงตอนนี้ครับ
ไม่ได้อยู่
ว่าไงล่ะ
ยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วไม่ใช่เร็วๆนี้ด้วย
เล่นเหรอ
อาจจะเร็วๆนี้ครับ
อ้าวลูกอาตีก็เหมือนหลานผมนั่นแหละ
ขอตังค์หน่อย
มึงให้กูเป็นแพะเลยนะไอ้สัตว์
ทำไมบอสมาที่นี่
เอ้ยพี่เปา
อะไรอะไรครับ
พี่เปาพี่เลิฟ
อะไร เอา
พี่เลิฟ
รู้จัก
อะไร
มาด่าผมตลอดโดนจับนะ
พี่เลิฟพี่โดนอะไรเดี๋ยวผมจัดการให้พี่ ใครทำพี่
โดนอย่างที่มึงเห็นนั่นแหละโดนอย่างที่มึงเห็นนั่นแหละ
โดนอะไรอ่ะพี่
พี่เปาหล่อมากเลยครับพี่
ก่อนที่มึงจะด่ากูนะไอ้ปลายสัตว์มึงดูด้วยคนที่ชี้มึงกับใครบ้างไอ้เหี้ยกูมีหน้าที่เอามึงไปส่งเขากูไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวนี้มึง
สุดท้ายมึงก็มึงก็มึงก็ไม่ได้ปกป้องกูไงไอ้สัตว์มันก็ได้ปกป้องกูไง
ป้องเหี้ยอะไร
ก็จะปกป้อง
มึงก็ไม่โดน
มึงโดนอะไรมึงจะปกป้องกูไหมควาย
มึงโดนจะโดนไหมโง่
ไอ้เหี้ย
สวัสดี
มึงสิควาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เปา
สวัสดีครับ
พี่เปา
เปาไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ใช่พี่กู
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเนี่ย
เอ้า
โง่อย่างเงี้ย
ห่วย เคยปกป้องกูไหมล่ะ
ทำไม
ไอ้สัตว์
ทำไมจะด่าไม่ได้ล่ะมันโง่ไงมันมาด่ากูก่อนน่ะ
เขาเป็น
พี่อะไรไม่ใช่พี่กู
เอ้า
ไม่ใช่น้องกูเหมือนกัน
ถ้าลือด่าด่าด่า
ไม่เคารพเขาแล้วเหรอ
ตีเหมือนกันนะ
เออ
มีอยู่
เหี้ยเนี่ยมาด่าชอตชอตแต่ไปหารู้ไหมคนที่ด่ามือควรด่าคือใครคือไอ้สองคนนี้นี่
คนไหน
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไอ้แว่นเหรอ
นี่หมดเลยนี่เขาชี้มึงหมดเลยนี่
เฮ้ยอาตีชี้ดีๆชี้ดีๆชี้ดีๆ
ใช่ครับ
ไม่มึงก็หูบอมึงก็ไปเชื่อเขาไอ้สัตว์มึงก็ไปเชื่อเขาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้าไอ้สัตว์เขาชี้กันพร้อมเพียงกันเขาไม่ได้นัดกันเลย
เออ
ไอ้เหี้ยนี่โดนแค่สามแสนคนละแข้งไม่ล่วงหรอกไอ้สัตว์
ดีนะมึงหู
จ่ายให้
ดีนะมึงมึงไม่หูอื้อ
จ่ายจ่ายให้เด็กที่อยู่แก๊งนู้นแก๊งนี้นั่นเท่าไหร่ไอ้สัตว์ใหญ่กูพูด
มึงตัวดี
อะไรวะเนี่ย
เออ
พี่เปาแอบ
ไอ้เหี้ยจ่ายให้หมอสามแสน
ไม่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 ครับเกียร์
ซุ่มเด็กเหรอเนี่ยพี่เปา
ไม่มีครับ
ไอ้มาต่อมาต่อกูยังคาคาใจอยู่ไอ้ติ๊บสรุปยังไง
ครับ
อ่ะยังไง
ไอ้ติ๊บ
ถ้าจะเอามาก็มาเอามึงก็เอาไอ้นี่มาเลย
อะไรเตีย
ถ้าจะสู่ถ้าจะสู่ขอแห่ขันมงขันมามึงก็เอาน้องมาเลย
เตีย
มึงเอาน้องวัวมาเลย
อาติจะขายบอสผมไม่ได้นะ
พอเปิดทางแล้วว่ะ
เปิดทาง
ไม่เพราะว่าไม่เพราะว่าถ้าลูกอัวไม่เล่นด้วยก็เออว่าไปอย่างไง
มีข้อมูลเยอะกูบอกเลยตีกูมีข้อมูลเยอะ
เออแล้วสรุปใครจีบใครก่อนเปา
โอ้ยอันนี้ยาก
สองคนเนี้ย
อันนี้ยากอันนี้ยากว่ะต้องชนะอย่างเดียวอ่ะเออ
โอเค
พูดมาได้
ผมว่าเลมอนเดตจีบก่อนชัวร์พี่
ไม่เราไม่เคยจีบใครก่อน
เอางี้แล้วกันไอ้ทิปที่ที่นู่นอ่ะอาจจะช่วยอะไรได้ไม่เยอะแต่ถ้าที่เนี่ยถ้ามึงได้เป็นแฟนแล้วก็มึงอยากได้อะไรมึงบอกแค่นั้นแหละ
ไอ้จ้า
คือมึงเปิดทางเต็มที่เลยเหรอมึงจะไม่ปกป้องลูก
ดูในระ
เดียวเป็นแบบเนี้ย
แถมเงิน
ตีจะขายบอสผม
แถมเงินให้หลักล้านอ่ะ
โคตรเปย์
ให้มึงไปได้หมด
เปย์จัดเลย
เอาไงกูไม่รู้จะทำอะไรแล้วเว้ยมันเหลือจนแบบมันรวยจนไม่รู้จะ
นี่นี่อาติเอามาให้ผมนี่ผมไม่มีตังค์ใช้อ่ะผมไปเป็นลูกน้อง
มึงหาวันเข้าให้มันครบจะอาทิตย์นึงก่อนไอ้เสร็จตังค์เลยไอ้เหี้ยก่อนที่มึงจะพูดอ่ะ
อันนี้ผมผมมาบ่อยผมมาบ่อยแล้วเนี่ยผมเป็นเด็กข้างไข่ก็ได้อ่ะ
ขออย่างเดียวถ้าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรนะติ๊บถ้ารู้สึกตัวตั้งแต่แรกอ่ะก็อย่าไปฝืนนะเขาบอก
ก็ชัดเจนอยู่นะครับ
ชัดเจนจริงหรือเปล่า
ถามใจตัวเองให้ชัวร์เพราะว่าการที่จะเลือกคนคนหนึ่งน่ะและนี่ก็ลูกสาวสุดห่วงของอัวด้วย
อืม
อืมแต่ถ้าบอกว่าไม่มีลำบากหรอกถ้าจะมาเป็นปึกทองแผ่นเดียวกันอะไม่มีลำบากอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าแบบถ้ารู้ใจว่าใจเรายังไม่พอที่คนเดียวอะยังอยากจะมีเพิ่มอยากจะทำตัวเหมือนไอ้ไอ้เจี๊ยวแหว่งนู่นอะ
เอ้ยใครเจ๊เจ๊เจ๊แหว่งใคร
ป้า
อืมนั่นแหละ
ครับ
ถ้าถ้าถ้ายังถ้าใจยังโลเลอยู่อ่ะ
ใคร เจ๊แหว่งวะ
ถ้าใจยังโลเลอยู่ก็บอกลูกสาวว่าเป็นตรงสาวว่าน่าจะเสียใจไม่นานหรอก
ได้ครับป้า
ยังไม่ใช่พ่อมึงเหี้ยนี่
เอ้าก็อนาคตไง
เอาก็อนาคตไงครับ
เออแล้วติป้าเปิดทางขนาดนี้โอ้โห
แล้วแล้วมาคืออ๋อมันมาเที่ยวแหละไม่ต้องใช้ตังค์อะไรหรอกมั้งไม่ต้องใช้หรอกไม่ต้องใช้หรอกตังค์อ่ะ
มาเที่ยว มาเที่ยวมาเที่ยว
เออ
มาขอลูกสาวมึงด้วยไงถูกต้องปะล่ะ
เออก็ดีก็ดีก็ถือได้เอามาเจอเนี่ยอย่างเงี้ยดี
เออก็เวลาไป
เป็นลูกผู้ชายเป็นแมน
ไอ้ลูกสาวมันก็บอกว่าอย่าบอกเตี่ยนะอย่าบอกเตี่ยนะว่าหนูมีแฟนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรหนูยังไม่ได้มีแฟนอะไรพี่เปา
เอาเอาหนูบอกชอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าว ตอนพูดกับเตี่ยกับคนนี้มันยังนี้แต่
อ๋อหนูบอกชอบไปแล้วไม่ใช่เหรอครับวันที่เจอกันอะ
จะรักกันก็ดีแต่มันอยู่ในภายใต้นี่ด้วยขอบเขตด้วยหนูก็รู้ใช่ไหมว่าเขาก็เป็นใหญ่เป็นโตอ่ะหนูเข้าใจใช่ไหมลูกเลิฟหนูก็อย่าลืมนะเขาอาจจะเดินตามหัวหน้าแก๊งเขาตอนไหนก็ไม่รู้นะเข้าใจไหมล่ะ
อาตีนี่ถามก่อนผมนี่ลูกลูกลื้อใช่ไหมอยู่นู่นผมดูแลอย่างดีมีมี budget ให้บ้างไหม
เกียร์ไม่เคยให้เงินเราสักบาท
อ่านนั่นไง
มันไม่จำเป็นต้องดูแลด้วยเงิน
งั้นเตี๋ยเตี๋ยให้แล้วเดี๋ยวเกียร์ค่อยไปให้เราที่นู่นโอเคปะ
อาตี ใครว่ากัน
เอาเงียบทำไมอ่ะ
อย่างนั้นกูได้ที่นี่ก่อนแล้ววะ
มันใช้อะไรอ่ะที่เนี่ยเวลาจะทำอะไรอ่ะ
เออ
พอถามดูดิจะทำอะไรอ่ะมาแป๊บเดียวไม่ใช่หรอฮะ
จะขึ้นปืน
นะครับพี่เปา
จะขึ้นปืนอะไรอยากขึ้นปืนอะไร
สวัสดีครับ
ปืนไงปืนอ่ะปืนไว้ยิงอ่ะ
ไอ้เป็นไงบ้างลูกสาวเป็นไงบ้างลูกสาวเป็นไงบ้าง
ลูกชาย
งั้นเอาจ่ายจ่ายสี่คนเอาไปคนละสองแสนห้าไหมล่ะ
ชื่อไทก้า
พอไหม
จ่ายสี่คนคนละสองแสนห้าไอ้เหี้ยชีวิตพวกกูมีค่าแค่สองแสนห้าเองดูดิ
มันไม่ได้บอกว่า
ไม่
มันก็ล้านหนึ่งไงมันก็ล้านหนึ่งไง
แล้วบอกว่ายศใหญ่ยศใหญ่
เจอกัน
มันก็ล้านหนึ่งไงไม่ก็ถามว่าจะไปทำอะไรก็ยังไม่มีเป้าหมายแต่ละคนก็ไม่มีเป้าหมายสักคน
ผมพูดแล้วว่าขึ้นปืน
เอออัพอัพปืนได้ป่ะปืนมันเป็นปืนแรกอยู่เลยอ่ะ
เกียร์เกียร์มาสองวันเกียร์
อยากได้โวจัดเลย
เออ
ทำไมอ่ะปากหลาม
ไม่ได้
เอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไร ฮะ
อาตีอ่ะคิดดูพี่น้องกันอ่ะไม่เจอกันสี่ห้าปีถูกปะล่ะ
ตอนที่กูจำได้นะตอนกูไปที่นู่นนะ
พี่
มีคนเดียวที่ให้กูนะคือน้าศิลา คนเดียวจริง
ๆเราไม่เดินมาหาเองหรือเปล่า
ไม่มีนะไม่เป็นตีตีตีมาตีมาเอาเงินมามามามีตังค์ใช้ไหมไม่มีเลยนะ
ยังไม่เจอเลยไม่เจอตีเลยถ้าเจอผมโถ
ไม่น้อยใจหรอกแต่ไม่เป็นไรแต่นี่นี่มีตังค์มีเหลือใช้จริงเอามาเอาไปคนละห้าแสนแล้วกันเอาไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับเจ็ดแปดศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งสองครับ
คนในแก๊งก็เคยให้กูบ้างบ้างสี่แปดเจ็ดอ่ะ
เจ็ดแปดศูนย์
ชาติหมา
เก้าหกห้าเก้าหก
ศูนย์เจ็ดสี่
สี่แปดเจ็ดไอชาติหมาคนในคนในแก๊งมึงไหน
หนึ่งหนึ่งสองครับ
เก้าหกห้าเก้าหกห้า
เจ็ดเจ็ดแปดห้า
บอกว่าอยากเจอลุงอ่ะแต่ไม่
ครับ
เฮ้ย
เขามาทีไงอ่ะ
ขอบคุณครับพี่เลิฟ
หนึ่งหนึ่งสองครับยังไม่เข้าเลยครับหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองอ่ะหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
หลานอาตีก็เหมือนหลานผม
เจ็ดเจ็ดแปดห้ายังไม่ไอ้เจ็ดแปดเฮ้ยเจ็ดแปดศูนย์ยังไม่เข้าเลยครับอาตี
เฮ้ยขอบคุณครับ
ไม่มีอ่ะ
เอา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 อะไรนะไอ้ไอ้
เจ็ดแปดศูนย์ครับเจ็ดแปดศูนย์ครับอาตี
แปด
ไม่อาตีโอนผิดปะล่ะ
ไม่มึงมึงมีมึงมีปั๊มนี่
ป้าให้มาแล้ว
นี่เออให้มาแล้วมึงก็เอาไปดิซา
ไม่ไม่ให้
ขอปั๊มเนี่ยไอติมเรียกอะไรไอติมเรียกอะไร
ไม่ให้ที่นู่นสามเอ็มแล้วก็โดนปรับไปแล้วป้า
หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ครับ
เตี่ยเกียร์บอกว่าต่อยกันไหม
ครับ
อะไร
บอกให้พาเตี่ยว่า
กูยืนอยู่ตรงนี้จะมา
ฝากเอาไปเลี้ยงลูกสาวด้วย
ได้ได้ได้เต๋
อืม
หลานเอางี้ลูกอาตีก็เหมือนหลานผมไอ้เล็มหลานรัก
อืม
อย่ามาเกียร์
ดูแล้วก็อย่าป๊าป๊าฝากดูแลเขาในยามยามที่มันหนูไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะเขาก็น่าจะช่วยได้แหละเพราะป๊าป๊าก็ช่วยไม่ได้ไง
ถูกปะล่ะ
หน้าที่ก็เยอะอีก
เออ
อืม
โถรู้อยู่แล้วพี่เฉินก็พูดอยู่ว่าลูกอาติก็เหมือนเหมือนหลานเขา
ไม่นะ ได้ข่าวว่าล้อทั้งทั้งพ่อไอ้ทั้งหัวหน้าแก๊งทั้งมึงเลยนะ
ล้อว่าอะไรก็เล็มหลานรักไง
ไม่ใช่เราว่าลูกไอติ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 
อ้าวไม่แล้วได้พูดหรือเปล่าว่าเล็มหลานรักอ่ะพูดดิได้พูดหรือเปล่าอ่ะเนี่ยเล็มไม่ตอบเนี่ยเนี่ยทำไมเอาแต่สิ่งไม่ดีประชดอะไรก็พูดจริง ๆว่าเล็มหลานรัก พี่เฉินได้พูดไหมเกียร์ได้พูดไหมน่ะดูดิ
เขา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 ปิดกี่วันนะที่เนี่ยไอ้ที่นู่นอ่ะ
สาม
สามปี
วันโอเคก็นั่นแหละก็ยังพอทำอะไรได้อยู่
สามปีสามปี
ยังพอทำอะไรได้อยู่ก็ไอ้นี่ละกันก็นั่นแหละฝากดูด้วย ไปดอกด้วย
ป้า
อืม
เอ้ยได้ครับ อะไรนะติ๊บ
ติ๊บเรียกใครนะ
ไอ้เกียร์เดี๋ยวโทรหาใหม่
ได้
มึงไป airdrop ใช่ไหม
ไป
ไปเลยติไปเลย เอ้า
ไอ้
มันไปไงอะ
มันมันวาร์ปไปได้เลยครับ
ว้าไปได้เลยครับ
เอ้าไอ้สัตว์ตกใจเลยเฮีย
ไม่ได้ครับ
ไอพี่
แต่เตี่ยไม่ใส่ชุดอ่ะแล้วเตี่ยไม่ใส่ชุดไปได้อะเนี่ย